สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ก็จะมาชมมังคุดนะครับผม ปีนี้นั้นนะครับผมมังคุดก็ค่อนข้างที่จะติดผลช้านะครับ เนื่องจากอากาศเย็นหรือภูมิอากาศที่อากาศหนาว นานๆนะครับผม ซึ่งมีผลกระทบนะครับกับมังคุด หลายๆสวนนะครับ เกือบทุกสวนทำให้ไม่สามารถแตกตาดอกออกได้ตามเวลานะครับก็จะล่าช้าไปนิดนึง แต่ก็โอเคก็ยังมานะครับผม เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ ไปชมครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับท่านผู้ชมก็จะมีทั้งเพิ่งผลิดอกแตกดอกออกใหม่ แล้วก็ลูกเริ่มมีขนาดที่โตขึ้นก็มีนะครับผม แล้วก็มีสีสันแตกต่างกันไปนะครับผม เนื่องจาก เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ ก็อาจจะมีทั้งสีผิวแบบน้ำตาลนะครับผม แล้วเป็นกระ หรือสีผิวที่เป็นออกเขียว เขียวเงามันนะครับผม หรือเรียกกันว่าผิวมันนั่นเองนะครับผม ก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละต้นก็จะมีปะปนกันไป ก็เดี๋ยวทำความเข้าใจกันเลยนะครับว่าสีผิวแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ราคาจะดีหรือไม่ หรือแบบนี้ราคาแบบไหนราคายังไงนะครับผม เดี๋ยวลองไปชมกัน ทางด้านซีกนี้นะครับผม เป็นผิวสีน้ำตาล ผิวสีน้ำตาลนั้นก็จะเป็นมังคุดที่ ตีเป็นมังคุดราคาเกรดรวม นะครับผม คือว่าราคา standard ทั่วไป เพราะเนื่องจากสีผิวเขานั้นไม่เหมาะต่อการส่งออก นะครับผม แล้วอีกด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสีผิว เขาเรียกผิวมันนะครับผม จะมีสีเขียวแล้วก็ ผิวจะมีความเป็นมันเงาวาว แล้วก็ไม่มีกระนะครับผม ซึ่งจะเป็น ประเภทที่ส่งออกได้ดี แล้วก็มีมูลค่าที่สูงถ้าเราเก็บผิวมันหรือสายเลือดนะครับผม สายเลือดคืออะไรนะครับผม สายเลือดก็จะเป็นลักษณะ เป็นสีแดงๆ เป็นเส้นวิ่งจากขั้วด้านบน นะครับผม ขั้วบนลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นลงมาตามข้างของลูกนั่นเองเขาเรียกว่าสายเลือดนะครับผม ซึ่งก็จะมีมูลค่าที่แพงราคาที่ดีนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันกับผิวมันนะครับผม ซึ่งลงต้องการมากนะครับผม เพราะเป็นการส่งออกต่างประเทศหรือส่งออกหลายๆที่นะครับ ก็ได้รับความนิยมนั่นเองนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมก็หลังจากที่ผมวันนี้พาเดินชมมังคุดนะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะเพียงแค่จะมาอัปเดตว่า หลังจากที่มังคุด แตกตาดอกค่อนข้างจะช้าก็เนื่องมาจากสาเหตุก็คือ อากาศ ค่อนข้างที่จะหนาวนานนั่นเองนะครับผมเพราะช่วงกุมภาก็ยังมีความหนาวเย็นอยู่นะครับก็ทำให้การแตกตาดอกของมังคุดนั้นค่อนข้างจะล่าช้าช่วงนี้หลายๆสวนก็จะมีการแตกยอดอ่อนนะครับผมแตกยอดอ่อนแล้วก็กระทุ้งตาดอกออกมาก็ อย่างที่ได้เห็นนะครับ ก็หลายๆสวนเริ่มติดกันแล้วนะครับผมโอเคก็ยังใจชื้นนะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะนำเสนอสาระเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่อยู่ในสวนนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ